ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง โอ้ คุณแม่เศรษฐี มื้อนี้คุณพ่อเศรษฐีแจกข้าวแจกน้ำนะ คุณแม่เศรษฐี มื้อนี้หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงเด้อพ่อพี่น้อง อื้อหือ เจิดครับ สาธุ สาธุ โชคดีปีใหม่เด้อ <coughs> โชคดีปีใหม่ได้อ โชคดีปีใหม่ได้อ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม 1814 เด้อ รถคันนี้ กท 3104 นะครับเด้อ เอา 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 ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี อันความเจ็บก็อย่าได้ อันความไข้ก็อย่ามี นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อ เอา สาธุ สาธุ วันนี้ให้หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงสละละ เอ้ย เอา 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 ละเฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีล ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมา มาแล้วคุณแม่มา มา มาแม่ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ซื้อคุณนายจุ๋มไม่ขายครับ ทำบุญอย่างเดียว ป๋าเรินทำบุญอย่างเดียวเด้อ โอ้ คักคักคัก เอา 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 ได้ไป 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 เอา สาธุ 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 เอา มาแล้ว แตงโมลูกโตเบ้อเร่อ โอ้โห สุดยอด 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 สาธุ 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 รวย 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 มาแล้ว มาแล้ว ร่ำรวย ไม่รวยคราวนี้จะรวยคราวไหนเนี่ย หนังท้องตึงกระเป๋าตุงเด้อ สุขภาพแข็งแรง โชคดีปีใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่มาแล้ว มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ซื้อยายจุ๋มป๋าเลินไม่ได้ ทำบุญอย่างเดียวครับ มาคุณนาย มา มา มายายจุ๋มแล้วแจกข้าว ป๋าเลินแจกข้าวได้ข้าวหลาย โอ้ย ข้าวพันเหมือนน้อยเฮ็ดจังไดเนาะ หน้าข้าวพัน เอา สาธุ สาธุเด้อคุณแม่เด้อ โชคดีปีใหม่ ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เอา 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 หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงนะครับเด้อ หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงเด้อ สาธุ โชคดีรวยๆ นางฟ้า นางฟ้า อ้าว สาธุ เลย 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 หนังท้องไม่เต็มกระเป๋าไม่ตุง อ้าว อ้าว สาธุ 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 รวย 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 ไม่รวยคราวนี้จะรวยคราวไหน พรุ่งนี้รวย ขอให้โชคดี ร่ำรวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณแม่จ๋าเอาเชิญเลยจ้าเชิญเลยเชิญเลย ป๋าเริญ ป๋าเริญคุณนายจุ๋มแจกข้าวครับซื้อไม่ขายทำบุญอย่างเดียวหนังท้องเต็มกระเป๋าตุงนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืม18กับ14ไม่รวยคราวนี้จะรวยคราวไหน เอาสาธุ879ครับพี่น้อง สาธุรวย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 โอ้ยคัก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 เอาพ่อพี่น้อง เบิ่งดูพ่อพี่น้องป๋าเลื่อนครับป๋าเลื่อนป๋าเลื่อนเป็นโอ้ยป๋าเลื่อนมัน เฮ็ดหน้าปีนี้ได้เข่าหลายครับคุณนายจุ๋มแจกอย่างเดียว ซื้อไม่ขายทำบุญอย่างเดียวสาธุใครกินข้าววันนี้กระเป๋า หนังท้องเต็มก็ขอให้กระเป๋าตุงครับกระเป๋าตุงครับกระเป๋าตุงอ้าวสาธุไม่ตุงคราวนี้จะตุงคราวไหนไม่รวยคราวนี้จะรวยคราวไหนครับพี่น้อง
เจ้าให้เลย
โชคดีรวยรวยครับวันนี้รวยโอ้ก่อท่อรถกันนี่ก่อท่ออีหยังเนี่ย3104ครับพ่อแม่พี่น้องแจกเข่าทั้งรถเลยเด้อ มาเลยครับมาเลยครับพ่อพี่น้องแจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวซื้อไม่ขาย ป๋าเลินคุณนายจุ๋มทำบุญอย่างเดียวเอาบุญฝากพ่อแม่พี่น้องโชคดีปีใหม่นะครับคุณแม่เช่นกันจ้าเงินไหลนองทองไหลมาห้ามเจ็บห้ามจนนะจ้า โชคดีสุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุรวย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 ไม่รวยคราวนี้จะรวยคราวเอาพ่อพี่น้องเบิ่งก่อท่อรถเด้อพ่อพี่น้อง3104ครับ3104ครับพ่อพี่น้องเอา มาเลยมาเลยมาเลยข้าวใหม่ข้าวใหม่ข้าวใหม่กินแล้วอร่อยกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวด กินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดนะครับพ่อแม่พี่น้องกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวด สาธุรวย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 โอ้ปีนี้ได้เขา ปีนี้ได้เขาพันปีหน้าได้เขา2,000ดิว่าธรรมดาดิเอาสาธุรวยรวยเด้อพ่อพี่น้องนะครับอย่าลืมเด้อโชคดี18 18 18 18 18อ้าว18โชคดีรวยรวย8 79ครับพ่อพี่น้องเหมือนจังไดก็ต้องออก18กับ879เด้อออกตัวอื่นบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลได้เนี่ยหวยอ่ะ แล้วคุณแม่จ๋ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านซื้อคุณไหนจุ่มไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวโชคดีรวย
พอหวังให้พอลืม
โชคดีรวยๆ18 18 18 18แจกข้าวแจกน้ำโอ้ จ้า เช่นกัน เช่นกัน โอ้โห มาแล้ว โอ้ คุณนายติ๋มก็มา โอ้โห โชคดี กับข้าวอร่อยจังเลย <laughs> หนังท้องตึงกระเป๋าตุงนะครับเด้อ เอา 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 สาธุ โชคดีรวยๆ เด้อ เอา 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 ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะจ้าเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ เอามาทำบุญมื้อนี้
มาแล้ว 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 เงินไหลนองทองไหลมา ไม่รวยพรุ่งนี้จะรวยพรุ่งไหน ขอเบิกบุญในชาตินี้ชาติหน้าไม่เอา 18 รวย ครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้ โอ้ ปะโต้ ข้าวเต็มคันรถ น้ำเต็มคันรถ หมดแล้วเด้อพ่อพี่น้อง มาแจก เอามาอีกแล้ว เอาสาธุ ยังมีอีก ยังมีอีก เอาถุงนั้นเอาเลย ให้ไปเลย ให้ไปเลย มาแล้ว เอาสาธุ โชคดีรวยๆ เด้อ เงินไหลนองทองไหลมา กินข้าวอิ่มแล้วก็ขอให้กระเป๋าตุงเด้อ สาธุ สาธุ ครับ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ญาติธรรมสุขุสุคนนะครับเด้อ ผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศล ฝากบุญฝากกุศลให้นะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อดีที่ด้วยทางบ้านนะครับ ได้จัดงานอันยิ่งใหญ่ให้กับ ร.9 เฮานะครับ พระภูมิพลอดุลยเดชครับ ร.9 มหาราชนะฮะ เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ โชคดีรวยๆ เด้อ ครับพ่อพี่น้องนะครับ มื้อนี้กะด้วยเพิ่นได้แจกข้าวแจกน้ำ มาว่าอาจารย์กะได้ทำบุญนะครับ แจกข้าวแจกน้ำอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ จังหวัดขอนแก่นครับพ่อพี่น้อง ด้วยทางหมู่บ้านกะจัดบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับ ร.9 พระภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ร.9 นะครับ เพิ่นระลึกถึง เป็นงานที่ระลึกถึงเอาบุญให้นะครับ พระเจ้าอยู่หัวเฮา เฮากะสาธุนำกันนะครับเด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือบ่ว่าปู่ขุนอินทร์ ปู่แปดศอก ปู่เงินย่าทองนะครับ อันนี้ก็คือหวยที่เพิ่นเขียนให้งานบวงสรวงของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับ ก็มี 879 นะครับ 879 พ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เลข 7 ก็คือเลข 1 นะครับ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเฮานะครับ 18 ล่างนะครับ อาจารย์ก็สิเฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ โลงศพทั้งหมด 19 โลง ข้าว 19 สอบ น้ำ 19 แพ็คเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอาจังใดก็ให้ออกตรงนี้ล่ะ เฮาจังค่อยได้เฮ็ดบุญเนาะพ่อพี่น้อง นะครับ เอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ญาติธรรมสุขุสุคน ผู้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวัง ปู่ปาดศอก ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล โชคดีปีใหม่ ร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา อันความเจ็บก็อย่าได้ อันความไข้ก็อย่ามีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่ากท. รถก็คือกท. 3104 นะครับ 14 วันที่ 14 ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง ซื้อกันไว้ แต่อาจารย์กับฟันธงก็คือ 18 ครับพ่อพี่น้องนะครับ 18 ถ้าบ่ออก 18 บ่ได้เฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่เด้ครับ นะครับ ให้เทวดาเพิ่นให้เฮา 18 นะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ แล้วก็ 8 นะครับ 79 นะครับ 879 นะครับ 879 หรือซื้อ 879 หรือสิซื้อ 817 ก็ได้ครับพ่อพี่น้อง ยังไงก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองไหลทองไหลมา เอามีแต่ความสุขความเจริญ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์สมหวังก็ขอขอบคุณขอบคุณ สุขุสุคน ผิดตกขออภัย ผิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐี เงินไหลนองทองไหลมา สาธุโชคดี รวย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  บนและรวยล่าง